ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆนะ ป้าเดือนจั่งค่อยสิ ไปคันมีโอกาสก็สิถ่ายทอดสดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะว่าป้าเดือนอยู่ใกล้กระทรวงการคลังเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนก็ไปประจำล่ะ วันลอยกระทงปีกายป้าเดือนก็ไปถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง22 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ ป้าเดือนก็สิไปถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าน่ะมีโอกาสไป ป้าเดือนก็บ่ค่อยดีดอกเพราะว่าป้าเดือนปวดหัวเข่า ป้าเดือนย่างบ่ค่อยเก่งปานใดดอกเพราะว่าป้าเดือนปวดหัวเข่าเป็นหัวเข่าเสื่อมกับเป็นโรคหอบ กับเป็นหลังกระดูกทับเส้นนำ ก็สิไปดอกพี่น้องก็สิไปถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่น่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อพี่น้อง สุขสันต์วันลอยกระทงเด้อพี่น้อง สิได้ไปลอยกระทงไปขอขมาแม่น้ำคงคา โอ้ขอขมาแม่น้ำ คงคามันเป็นประเทศนอก <laughs> โอ้ยเว้าลามไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นมันคล้องจองกันก็เลยเว้าไปขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ขอขมาแม่น้ำปีหนึ่งเฮาก็สิไปขอขมาแม่น้ำ เที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาได้อาบได้สู่อันสู่แนว ก็เลยไปเป็นวันลอยกระทงเป็นวันที่ สำคัญของแม่น้ำเนาะเฮาก็ไปขอขมาลาโทษเพิ่นเพราะว่า เฮาได้อาบได้ใช้น้ำ ได้อยู่ซุ่มกินเย็นเบิดส่วนสู่แนวเนาะพี่น้อง ประเพณีของคนไทย สืบสานวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ เฮาเป็นลูกหลาน บ้านเครือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดตาม คำนองคองธรรมเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตมาหั่นขออนุญาตไปอันนึ่งหมากฟักไว้พี่น้องเอ้ยเกียบซะมือไหม้ไฟเบิ่งแหน่ นึ่งหมากฟักไว้ก็เลยไปเบิ่ง เบิ่งงามงามพี่น้อง สิเอาเข้าไปให้นายกินโอ้ยเกือบจะไม่ไหม้ไฟนั่น เกือบจะมือไหม้ไฟพี่น้องเอ้ยนึ่งหมากฟักไว้แล่นตาตีตาเหลียกไป <laughs> โอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องแล่นหลุดไปเลย <laughs> อือฮึเลียฮอดนิ้วมือแซ่บหลายหวัดดีค่ะ17ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> แฮ่งย้านเขาด่าอยู่เบิ่งแหน่ นึ่งหมากอื้อไว้ <laughs> นึ่งหมากอื้อไว้บัดนี้แล่นพรวดรวดไปพี่น้องเอ้ยคิดพ้อว่านึ่งหมากอื้อไว้เบิ่งแหน่สิเอาไปให้นายกินซั้นเดะ นึ่งหมากอื้อไว้ซั้นดอก <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ แล่นไปตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยเกือบจะไม่ไหม้ไฟ แฮ่งย้านเขาว่าอยู่ ค่าไลฟ์สดบ่ไปเบิ่งอั่น บักอือไหม้คาไฟเขาบ่ได้กินแล้วเขาก็เลยสิฮ้ายหัวเอา <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ คุณสุรชัย ซื่อตรงขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุรชัยสุขสันต์วันลอยกระทงคุณสุรชัย จั่งว่าข้อยฟ้าวแล่นอีลุกอีหลุ่นไป ข้อยนึ่งบักอือไว้ให้นายกินเบิ่งแหน่ <laughs> ข้อยจนตกใจเบิด <laughs> เกือบจะมือไหม้ <laughs> แล่นหัวโล้นก้นซุกไป <laughs> โอ้ข้อยตก